อาตมาไม่คิดมาก่อนเลยว่าการทำสมาธิ มันจะยากเย็นขนาดนี้ ยิ่งตั้งใจไม่คิดแค่ไหน มันก็ยิ่งคิดฟุ้งซ่าน ยิ่งจะทำสมาธิ มันก็มีเรื่องอื่นเข้ามาอีก โอ้ย เล่นเอาอาตมาปวดหัวเลยเนี่ย
ก็ถ้ามันปวดหัว แล้วจะไปคิดมันทำไม ทำไมไม่หยุดคิดซะเล่าท่าน
พูดนะมันง่าย แต่ทำนะมันยาก นอกจากว่า จะเป็นระดับอาจารย์เท่านั้นล่ะ ไม่อย่างนั้นก็ หาหินมาทุ่มใส่หัวอาตมา เท่านี้ก็ไม่คิดละ อาตมาล้อเล่นนะ ท่านอาจารย์ อาตมาล้อเล่น
โอ้ย เฮ้ย ท่านดูสิ ว่าที่อยู่ตรงหน้าท่านเนี่ยคืออะไร
ก็ก้อนหินไงครับ
ก้อนหิน แล้วที่อยู่ในมือของท่านน่ะล่ะ
แก้วน้ำ
ระหว่างหินก้อนนี้ กับแก้วน้ำในมือของท่าน เฮ้ยอันไหนมันหนักกว่ากันเอา
ก็ต้องก้อนหินอยู่แล้ว
ผิด
มันจะผิดได้ยังไง ในเมื่อแก้วน้ำใบนี้ อย่างมากก็น่าจะ 2-3 ขีด ส่วนก้อนหินก้อนนั้น ไม่น่าจะหนักต่ำกว่า10 กิโล
ที่ท่านตอบว่าก้อนหินหนักกว่า นั่นก็เป็นว่าท่าน ไม่ได้อยู่กับความเป็นจริงนะสิ
นี่แหละความเป็นจริง ก้อนหินต้องหนักกว่าแก้วน้ำ
เฮ้ยท่านลองคิดดูให้ดีนะตอนนี้อะไรอยู่ในมือท่าน แก้วน้ำแล้วก้อนหินซึ่งวางอยู่บนพื้น มันจะไปหนักกว่าแก้วน้ำของท่านได้ยังไง นั่นเป็นเพราะว่าจิตของท่าน ไม่ได้อยู่กับปัจจุบันไม่ได้อยู่กับความเป็นจริง ท่านยึดติดกับอดีต ที่ท่านคิดว่าก้อนหินหนักกว่า ทั้งที่จริงๆแล้ว แก้วน้ำอยู่ในมือท่านนั่นแหละที่หนักกว่า ก็ไอ้ความคิดแบบนี้แหละ มันทำให้จิตของท่านไม่สงบ
จิตที่ไม่สงบ ก็คือจิต ที่ไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน
ไม่เถียงต่อแล้วเหรอ
ไม่ล่ะครับ
ดีดี เมื่อไม่เถียงต่อ ก็ มาช่วยกันยกหินก้อนนี้กลับไปที่เดิมหน่อยเร็ว มาช่วยกันหน่อยเร็ว ไปไหนแล้วล่ะ เดี๋ยว ก่อนท่านจะยกก้อนหินก้อนนี้ท่านต้องทำอะไรก่อน
วางแก้วน้ำ
ใช่แล้ว ถ้าท่านยังไม่วางสิ่งที่ท่านถืออยู่ในมือ มือของท่านก็ไม่ว่าง ที่จะไปถือสิ่งอื่น เช่นเดียวกับจิตของท่าน ถ้าท่านไม่ปล่อยวางสิ่งที่ท่านยึดมั่นถือมั่นอยู่ ท่านก็ไม่เหลือจิต ที่จะไปรับรู้ธรรมอะไรได้อีก